ลุกมาเมื่อเจ้าว่าจะบาปากแล้วนะ ก้าย จะไปเซาะไก่มาเลี้ยง ก็ขึ้นไปขึ้นมาจะเอาไก่ปูมาสองตัว ก็บ่ได้แถมเมาะ ไก่ปูสองตัวมันก็บ่มีไข่กิน จะเอาไก่แม่มาสองตัว มันจะไข่วะงั้นเลยเอาไก่ปูเหี่ยตวงเอาไก่แม่เหี่ยตวงได้สองตัวพอดี จะได้ไข่วันแกน บะกุ้มกินกะบะปอหักเลือดกะไข่วันแกนนะ เออก็กึดไปกึดมาไก่มาเลี้ยงสองตัว อันสตางคนละครึ่งเหลือหันหน่อยว่าจะไปหูดเอาไก่มาเลี้ยงซ้ำมีไผหูดแถม ก็เลยเออจำเป็นถ้าจะเลี้ยงไก่สองตัวแก้ปัญหาความยากจนก่อน เอาไก่แม่มาเหี่ยตวงไก่ปูมาเหี่ยตวงป๊อบจะธรรมดาเนอะจะเอาไก่น้อยมามันก็นานใหญ่ก็เอาไก่ใหญ่มันก็แปลง เออเอามาตัวเดียวก็จะบักไข่จะไปเงี้ยอย่างได้ไข่มันก็แก่นนิ้วเดียวเนาะ เออ ไข่ไก่และไก่ใหม่มันก็ไข่แก่นนิ้วเดียวมันจะปอแหกเลือดว่ะ แล้วก็ไหนจะเอาอาหารไหนมาฮื้อไก่ จะเอาเข้าไปอ่อยไก่ไปเกลือไก่ทำมอ ไปปอปอใหญ่มาถ้ามันหายสดไปบ้านข้างบ้าน ไปเคลียร์ผักกาดป้าแถมป้าจะมาใหม่หัวแถม เลี้ยงบดีบตืดหัวหมาก็จะไล่คบแถม เออกูนี่อีเฮ้ย กูไปแยกอย่างยายแก้ปัญหาความยากจน นะผู้รักผู้ใหญ่ ท่านนายกแนะนำมา เฮาก็มานั่งกึดนอนกึดเอาไก่เฮาไปข้าวสวนเปิ้นเปิ้นปลูกผักกาดปลูกผักชีไปเคลียร์ของเปิ้นเปิ้นก็จะไหมเปิ้นก็จะยับจะมาเสี่ยงกาปั๊บไปเหมาะ ละไว้ เออจะต้องแปลงเล้าให้มันอยู่แถมปล่อยไว้ในบ้านหมาก็จะไล่คบ หมาไผ่มูทำมันนี้ก็น่าจะมาไล่คบไก่กล้วยเหมาะ หวังไข่วันแก่น เออ ถามว่าดีก็ก็มีไก่เลี้ยงไก่ก็ดีแต่ว่าแกเล้ามันนะหมอข้าวมันนะหมออาหารมันนะหมอนายจะระวัง เนาะไม่ไปนอนในหัวค่ำมาถ้าเกิดบักขังไว้เอากลุ่มมาขังว่ามันค่ำมันก็จะไม่ได้กินหยังก็ต้องซื้ออาหารมื้อมากินซื้อข้าวสารข้าวเปลือกข้าวเปลี่ยนโอ๊ยกูจะไม่อย่างใดกับไก่นี่ สองตัวนี่มันมีปัญหาทำไมเย้ย เออเลี้ยงไก่สองตัวก็มีปัญหา อันว่าไปซื้อกินไข่เพื่อมันจะง่ายเลยกะ สร้างเศรษฐกิจที่มันดีเอาสตางค์ไปซื้อกินไข่จะง่ายเหลือแค่อีไข่แก่นสองสามบาทสี่ห้าบาท ซ้ออาหารมาให้ไก่ บัดนี้ที่มีปัญหานักก็จะเริ่มไปซื้อไก่จะไปซ้อติ้นไหน ไผ่ เนี่ยโอ้ ก็มีหันหย่าหย่าหย่าหามาสองตัวอีเป็นดีเอ็นดูจะเอากลุ่มมาควบมาขางแปลงแปลงอัน ซุ้มไก่แถมมอซื้อคามาแปลงเนาะอาจจะมุงคาให้มันจะซื้อเตะมาแปลงเขาคิดว่าเตะสารล้อมไก่ฮะนะก็ประมาณห้าร้อยเนาะถึงคาเนาะแปลงยังแพ่งสุดยังบดีสุดก็ห้าร้อยแปลงเล้าไก่ เจ็บหัวเย้ย แปลงเล้าไก่ยังบดีสุดได้ห้าร้อยแปลงคนเดียวกับบัจ้าง ถ้าไปซอกซื้อไม่หวกไม่บงมาแปลงเล้าไก่เหมาะ ไก่สองตัวบได้ จะหวังไข่วันแกนสองแกนไข่วันแกนกับปอแหกเลือด เอาไก่นิ้วมาก็เอาอาหารในมือ เออกลัวมาไล่ครบกลัวไปเข้าบ้านเปิ้น เออ กลัวเขายิงโกงใส่มัน มาได้กี่ไล่เฮ้ย แก้ปัญหาบัถูกจุดมาได้ เมาหัว ฝากไว้เตือนนะพี่น้องเด้อพี่สาวสองพันมันใช่คนขี้จมนะ แต่มันอดมาได้ลำไปนอกไก่สองตัวจะนำมาแปลงเล้าไก่แถมห้าร้อย ไก่สองตัวเอาเต็มที่ซื้อมาร้อยร้อยห้าสิบข่อยขายหืบขายบูหมู อ่ะตีอาไก่ร้อยถูกสุดเล้าแถมห้าร้อยเส้นหกร้อยเกียมอาหารแถม แล้วจะได้ไข่วันแกน เฮ้ย มันจะดีหือ กึดอะไรอย่างเนี้ย แค่ถามก็เจอกึดอะไรอย่างอยู่ เฮ้ยกูเนี่ยประจ้างกูเนี่ยมาได้ มาต้องมาต้องเปล่งเล้าก็ได้ซื้อกลุ่มมากลุ่มกับสองร้อยป่ายละเอามาควบไก่สองตัวนะแล้วอะไรจะได้แหกเลือดไข่บู อุ้ย ไก่ กูบอกข้างบ้านดิ